ข้อ เก้าสิบสาม ความจำมีความสำคัญต่อพฤติกรรมใดมากที่สุด กอไก่ taxis ขอไข่ reflex คอควาย kinesis งองู reasoning และจอจาน chain of reflex มาพิจารณาแต่ละตัวเลือกกันนะครับ <coughs> taxis เนี่ย คือพฤติกรรมที่มีการเคลื่อนที่ เข้าหาทิศทางของสิ่งเร้า เช่นสมมุติอาจจะไม่ใช่เข้าหาแต่ขึ้นกับทิศทางของสิ่งเร้านะครับ เช่นสมมุติว่า มี พารามิเซียมอยู่ตัวหนึ่ง แล้วน้ำตรงนี้ เป็นน้ำที่มีอุณหภูมิสูง มันก็จะเคลื่อนที่ หนี ไปยังบริเวณที่มี อุณหภูมิต่ำ ถ้าการเคลื่อนที่นั้น เคลื่อนที่เป็นแนวตรงไปที่เป้าหมายโดยตรง อย่างนี้จะเรียกว่า taxis หรืออีกตัวอย่างหนึ่งคือการที่ อาจจะเป็น ผีเสื้อกลางคืนหรือแมงเม่านะครับ บินเข้าหากองไฟ ถ้าผีเสื้อกลางคืนหรือแมงเม่าบินเข้าหากองไฟ ถ้าแบบมีทิศทางโดยตรงอย่างนี้ ก็จะเรียกว่าเป็นการ taxis นะครับ ดังนั้นกระบวนการพฤติกรรม taxis เนี่ยครับก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความจำ นะครับ ต่อมาครับ reflex reflex เนี่ยพฤติกรรม reflex คือ เหมือนเป็นพฤติกรรมที่มีอ่ามีติดตัวมาอยู่แล้ว เช่นตัวอย่างคือประมาณว่าเท้าเราเนี่ย ไปเหยียบโดนตะปู นะครับ ทำให้เท้าเราเนี่ยชักเท้าขึ้นอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องคิดเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นข้อนี้ จึงไม่ได้ใช้ความทรงจำ แต่เป็นกระบวนการอัตโนมัติที่เกิดขึ้นในร่างกายเรานะครับ คอควาย kinesis kinesis คือ การเคลื่อนที่ แบบมั่วๆสุ่มๆอย่างไม่มีทิศทาง ตัวอย่างก็คือ แมลงสาบ นะครับแมลงสาบ ที่เคลื่อนที่ ในที่บริเวณที่โล่งๆที่เปิดกว้าง มันจะเคลื่อนที่มั่วๆซั่วๆไม่มีทิศทางจนกว่าจะไปเข้าที่อาจจะเป็นมุมห้องอย่างนี้นะครับมันถึงจะเข้าที่มุมห้องแล้วมันก็จะอยู่นิ่งๆ ดังนั้นเนี่ยพฤติกรรมของแมลงสาบที่วิ่งวนๆมั่วๆซั่วๆไม่มีทิศทางคือ kinesis ซึ่งไม่ได้อาศัยความจำครับ ข้ององู reasoning คือการใช้เหตุผล การที่จะใช้เหตุผลได้นะครับ จะต้องมี ความรู้ และมีประสบการณ์ ซึ่งความรู้และประสบการณ์นี้จะทำให้เกิดการคิดวิเคราะห์ การใช้เหตุผล ดังนั้นการใช้ reasoning หรือการใช้เหตุผลจึงเกี่ยวข้องกับความจำของเราตอบข้ององูนะครับ เนื่องจากว่าความรู้และประสบการณ์เป็นสิ่งที่ได้มาจากความทรงจำนั่นเอง ส่วนข้อจอจาน chain of reflex คือ พฤติกรรมที่เกิดขึ้นเป็นชุดอย่างต่อเนื่องกัน เช่น การชักใยแมงมุมนะครับ หรือว่าการดูแลไข่ของแม่ไก่หรือแม่เป็ด ซึ่งพฤติกรรมนี้ก็คือเรียกกล่าวได้ว่าเป็นสัญชาตญาณนะครับ คือสิ่งที่มันมีติดตัวกับสัตว์แต่ละชนิดมาอยู่แล้ว ดังนั้นก็ไม่ได้ใช้ความจำนะครับ ข้อที่ใช้ความจำก็คือพฤติกรรม reasoning คือการใช้เหตุใช้ผล ซึ่งต้องใช้ความรู้และประสบการณ์มาคิดและวิเคราะห์ใช้เหตุผลนั่นเองนะครับ ตอบข้ององูครับ